เริ่มต้นมาแล้วก็ทำการจะไปทำการไล่พวกเจสกี้พวกเคต่างๆนะครับตรงนี้เปิดแรกเลยผมเจอเจสกี้ที่มันวิ่งมาไล่หาผมอยู่ หลังจากนั้นแล้วก็แลกหมัดคนละหมัดไปด้วยกัน และความโชคดีก็มีความโชคร้ายของเขาอยู่พึ่งไอ้ปากทุกทำเนี่ยมันมันใช้ skill ใส่ผมเนี่ยเออเนาะ ผมผมหลังจากนั้นผมก็ไล่มันต่อไปเรื่อยๆมันจะไปทางซ้ายผมก็เลยทางขวาเพื่อดักมัน ร้อยนะครับแล้วผมก็ไล่เล่นหนังจีนกับมันนะครับ หลังจากที่ไอ้บัก จิสกี้ skin ไอ้นั่นมันก็จัดการผมไปหลังจากนั้นผมก็ไล่วิ่งไล่มาต่อ วิ่งไล่ต่อไปพอหลังจากนั้นผมก็โอ้ยโดนจิสกี้ต่อเดี๋ยวผมได้ใช้ skill โดนมันเรียบร้อย ให้มานี่เกตมึงจะไปไหนเกตเกตเกตมานี่เร็วเกตลูกรักมาเร็ว ชอบอัดต่อยแล้ว แล้วเดี๋ยวเอาไม่โดนอีกมาตอนรอบนี้เราเอาโดนด้วยเอาต่อยโดนไม่ต่อยไม่เดินเอามานี่แล้ว มานี่เร็วเกตมานี่เร็วเกตมานี่หลังจากที่ผมไล่เกมมาเรื่อยๆผมก็เจอจิสกี้ที่ทรงพลังมากไล่เอา คอผมแล้วเขาก็วิ่งแบบรวดเร็วมาก ผมก็เลยเปลี่ยนเป้าหมายทำการไล่จิสกี้ครับผมเลยลงไปพยายามไล่ฆ่าให้ได้มึงจะไปไหนวะมึงมานี่มึงจะไปไหนโปอ๋อไม่ใช่คนนี้ดิวะมึงไปไหนวะเปิดดูดิเปิดเน่เอามึงอยู่นู่นดิวะ จะไปไหนโปรโปรลูกรักจะไปไหนเอาปากกูทามือมันก็รู้นี่มันเป็นโปรไม่ใช่เหรอ จะมาขัดขวางทำไมเนี่ย หน่อยแน่ไอ้บักกูทามเดี๋ยวกูได้นะไปเคลียร์แน่อันนี้ก็ฮัลโหลทำไม หลังจากที่ผมพยายามจะฆ่าโปนะครับพวกนี้ก็มากวนผมเลยส่งพวกมันไปยมโลกแต่ละคนเจสกี้ธรรมดา เกต ทุทามแต่ทุทามคนนี้น่าจะเก่งจะไปไหนเป็นบักทูทามจะไปไหนฮะ ฮะจะไปไหนทูทามจ๋าทูทามอยู่นั่นเหรอใส่ skill ไปดูดิจะโดนมาหลังจากที่ผมพยายามฆ่าทูทามหลายรอบแล้ววนไปวนมาก็ไม่สามารถฆ่ามันได้ จนในไอโปนั่นก็มาช่วยเรียบร้อยช่วยไปได้ไอ้น้อง ในสุดผมก็จบเกมแล้วโอ้สุดผมก็แพ้นะครับพ่ายแพ้กับไอ้พวกโป